นะคะนกฮูกนะคะ เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งนะคะนกฮูกเป็นสัตว์โปรดหรือสัตว์ที่รักของเทพอาเทนาถ้าเรารู้จักหนัง แนว ประกรณ์นำหรือแนวกรีกอียิปต์นะคะเราจะรู้จักเทพอาเทนารู้จักเนาะเทพแห่งปัญญานะคะและความกล้าสำหรับสุภาพสตรีนะคะ นะคะ ขึ้นมาอีกนะคะก็มาในสมัยยุคของอียิปต์และฮินดูโบราณนะคะมีความเชื่อเนี่ยคือสัญลักษณ์ของความรู้นะ เป็นความรู้นะคะเป็นความรู้ความฉลาดนะคะศิลปะนะคะเราจะสังเกตว่าทำไมศิลปะนะคะศิลปะมาจากไหนนะคะมีคนที่หลงไหลในยุคนั้นนะคะในสมัยนั้นมาควบคู่เป็นองค์ประกอบของวัฒนธรรมความเชื่อคือความเชื่อนะ จนมาถึงมีการสักหรือแทททูบนร่างกายหรือบนผิวหนังของมนุษย์เรานี่แหละตามแขนนะคะส่วนใหญ่เป็นแขนนะเป็นรูปของนกฮูกเซติก ไพ่ใบนี้คือเซติกนะคะเซติกโอนะคะคือนกฮูกเซติกคืออะไรคือสมัยยุคเซติกนะคะหรือ Celtic Cross นะคะเลยเกี่ยวพันกันมาถึงเป็นไพ่ยิปซีนะคะซึ่งในการวางไพ่ของเราก็คือวางระบบ Celtic Cross นั่นเองนะคะเห็นไหมมันเกี่ยวไปหมดนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันมีที่มาและที่ไปมันมีเหตุและผลเราเป็นคนดูดวงในยุคหลังเราก็จะเรียนตามคนที่สอนคนเก่าๆคนก่อนๆครูบาอาจารย์คนก่อนๆซึ่งเป็นคนเขียนเป็นคนบัญญัติเอาไว้นะคะนกฮูกนะคะในยุคของสมัยโบราณนู้นอียิปต์โบราณนะคะมีความเชื่อนะคะว่าเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์นะคะหรือแม้แต่ในกรีกเทพอาเทนาก็โปรดมากนะคะเป็นสัตว์ที่มีความ อะไรนะโชคดีนะคะมีความศักดิ์สิทธิ์นะคะมีอิสระนะคะมีความเป็นอิสระนะเพราะไพ่แบงค์ Hanged Man ใบนี้ Hanged Man ใบนี้เราจะทายใหม่นะเราจะทายใหม่ว่าเป็นไพ่ใบที่บอกถึงความอิสระ นะคะไร้ขีดจำกัดความคิดทั้งปัญญาสติปัญญาทั้งการใช้ชีวิตคือความอิสระ นะคะความอิสระนะคะก็คือไพ่ใบนี้นะคะ Hanged Man นะคะในสัญลักษณ์ของไพ่ใบนี้คือนกฮูกยังมีสื่อหรือสัญลักษณ์ของ สื่อสัญลักษณ์หมายถึงความตาย มีความเชื่อเหมือนกันนะคะความเชื่อของบ้านเราเนี่ยตั้งแต่สมัยยุคโบราณมาแล้วเก่าแก่มาแล้วนะคะ มีความเชื่ออาจจะนะอาจจะนะ maybe นะอาจจะอาจจะมาจากมาจากความเชื่อในยุคสมัยอียิปต์โบราณหรือฮินดูโบราณก็ได้ว่านกฮูกคือสัญลักษณ์ของทูตตายหรือทูตของสื่อวิญญาณเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราจะเคยได้ยินไหมว่าบ้านไหนที่จะมีคนเสียชีวิตหรือมีคนตายจะได้ยินเสียงนกแสกนกแสกก็คือประเภทเดียวกับนกฮูกนี่แหละนะคะเป็นนกตัวใหญ่ๆก็คือนกฮูกนะคะ เขาจะบินมาแล้วก็จะมาเกาะหลังคาบ้านแล้วก็จะร้องนะคะ หรือบางครั้งเราจะได้ยินเสียงกระพือปีกหรือเกาะอยู่บนหลังคาประมาณนี้นะคะ อันนี้คือความเชื่อนะ ความเชื่อ ซึ่งมันอาจจะจริงหรือไม่จริงกี่เปอร์เซ็นต์อาจารย์ไม่ทราบนะ ไม่ทราบ แต่โดยประสบการณ์จริงๆของอาจารย์เคยเจอ เคยเจอนะ เคยเจอแบบนี้เหมือนกันนะคะ เคยเจอในลักษณะที่ว่า มีนกนะคะ ลักษณะก็คือนกฮูกหรือนกแสกนี่แหละนะคะ บินเข้ามาในบ้าน แต่นี่เป็นความฝันนะ เป็นนิมิตนะ เพราะช่วงนั้นเป็นช่วงที่ ความเป็นความตายของคนในบ้านคนหนึ่งนะคะ เหมือนกำลังชะตาจะขาดหรือกำลังจะหลุดแล้วนะคะ ก็เป็นสื่อนำวิญญาณหรือสื่อนำวิญญาณหรือเป็นการนำวิญญาณนั่นเอง เพราะฉะนั้นนกฮูกเนี่ยหรือนกแสกเนี่ยในบ้านเรานะคะ จะถือว่าเป็นสัตว์ที่ไม่ค่อยเป็นมงคลเท่าไหร่ ไม่ค่อยเป็นมงคลเท่าไหร่ ทายใหม่ว่านกฮูกนะคะ หรือแฮงแมนใบนี้มันมีทั้งความดีแล้วก็ความไม่ดี ความโชคดีแล้วก็ความโชคไม่ดี แต่ว่ามันก็ยังยึดถึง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 ความโชคไม่ดีเป็นหลักก่อนนะคะ คือโชคไม่ดีเป็นหลักก่อนนะคะ โชคดีเนี่ยหรือสิ่งดีๆเข้ามาเนี่ยมันมีเหมือนกัน แต่ว่ามันอาจจะไม่มากนะคะ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วมันจะน้อยกว่านะ แต่ตีความหมายก็คือความเป็นอิสระนั่นเอง อิสระทางด้านความคิด อิสระทางด้านปัญญา อิสระทางด้านเสรีภาพในการแสดงออกหรืออะไรก็แล้วแต่ ซึ่งแตกต่างจากนะคะ หรือสิ่งที่ได้รับกลับมามันอาจจะพลิกผันนะคะ เปลี่ยนแปลงจากร้ายกลายดีหรือจากดีกลายร้ายก็ได้นะคะ ก็มีตามนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ